โอ้โห ตอนเนี้ยตมเข้ายาก แถมยังมีคนส่งเข้าห้องดำด้วย คือแบบ <gasps> ช็อกนิดนึงว่าเฮ้ย สิงคโปร์มันมีเข้าห้องดำกันด้วยเหรอ เชิญค่ะ อยากดูอะไรดูเลยค่ะ เรื่องนี้อยากเล่าไปแล้วก็ร้องไห้ไปได้ไหมอะเฟิร์นโกรธแล้วเฟิร์นก็แบบยืนมือสั่นตัวสั่นแล้วก็น้ำตาคลอเฟิร์นแบบเถียงไม่ได้ คือปกติเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสู้อะ You are so rude คือแบบ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะ ก็อันนี้จะเป็นคลิปแรกของสิงคโปร์นะคะ ก็จะเป็น อี พี ศูนย์ เหมือนที่ทำทุกๆประเทศเลย คือเราก็จะมีเหมือนแบบว่าการเตรียมตัวก่อนที่จะไปเที่ยวในแต่ละประเทศนะคะสำหรับสิงคโปร์มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ก่อนจะเดินทางได้เราก็ต้องมีตั๋วเครื่องบินก่อนใช่ไหมคะ อันนี้คือบางประเทศอะเฟิร์นจะบอกว่าอย่าเพิ่งจองตั๋ว แต่อันนี้เราสามารถจองได้เลย เพราะว่าจริงๆการเข้าก็จะแบบไม่ได้ยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นจองได้เลย ส่วนเฟิร์นนะคะก็เดินทางกับทางสายการบินแอร์เอเชียนะคะ เหตุผลหนึ่งอะอ่ะโอเค เวลา timing ของ flight อะมันดีแบบเฟิร์นลงไปถึงก็คือเช้าใช่ป่ะแล้วก็เที่ยวต่อได้เลย แล้วก็วันสุดท้ายอะเฟิร์นกลับประมาณช่วงสามโมงของสิงคโปร์นะคะ เราก็จะมีเวลาเที่ยวอีกประมาณครึ่งวันก่อนไปสนามบิน แต่ว่ามันมีเหตุผลหลักที่เฟิร์นเลือกไปแอร์เอเชียค่ะ เพราะว่าเฟิร์นอยากกินชานมไข่มุกอะมันเป็นเหตุผลที่แบบ โคตรใบเฟิร์นเลยอะทุกคน แต่แบบมันเป็นเรื่องจริงนะ ชานมไข่มุกของ Air Asia นะคะ ก็สามารถที่จะ pre-book ล่วงหน้าได้ แล้วเฟิร์นลองกินแล้วแบบอุ้ยทุกคนมันสมคำล่ำลือมันแบบอร่อยนวลเนียนมากเลย แต่ว่าขากลับอะเฟิร์นไม่ได้กินชานมไข่มุกนะ อันนี้เฟิร์นลองเป็นเมนูใหม่ของเขาเป็น White Malt Choco นะคะ อันนี้ไม่มี pre-book ต้องสั่งบนเครื่องเท่านั้น เรื่องราวของเอ่อ White Malt Choco เนี่ยก็คือเขาจะให้เป็นถุงช็อกโกแลต เราก็ต้องบีบช็อกโกแลตลงไป แล้วก็เป็นนม แล้วเราก็จะต้องผสมผสมกันอย่างนี้คือแบบ <sighs> อร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเป็นขนมปังนมสดนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบครีมครีมนมเย็นใช่ไหมเออนมชมพู อยากรู้เหมือนกันนะว่าทุกคนน่ะเรียกนมเย็นหรือนมชมพู ก็ใครเรียกอะไรบอกด้วยนะคะอ่ะโอเค เรากลับมาที่สิงคโปร์ของเราก่อนดีกว่า ก็มีตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ปริ้นไว้ด้วยเผื่อว่าตอนตมเขาจะขอดูเราจะได้มีให้เขาดูนะคะ ปริ้นทั้งขาไปขากลับเลยค่ะ ข้อสองนะคะก็คือจองโรงแรมค่ะอ่ะ มีตั๋วแล้วเราก็ต้องมีที่พัก อยากจะบอกว่าสิงคโปร์เป็นอะไรที่แบบที่พักแพงมากๆ แล้วห้องแบบ โคตรเล็กเลยทุกคนมันเล็กมากๆ แล้วก็แพงมากๆนะคะ เฟิร์นก็เลือกที่พักที่แบบคนไทยฮิตมากที่สุดที่หนึ่งก็คือ Hotel V Lavender นะคะ จะอยู่ตรง ตรงสถานีลาเวนเดอร์เลยอะเดินขึ้น เอ็ม อาร์ ที ปุ๊บคือเจอโรงแรมเลยง่ายมากนะคะ ของกินก็เยอะเดินทางง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยก็คืนละประมาณ ห้าพัน ก็ถือว่าไม่แพงมากเท่ากับที่อื่นในสิงคโปร์แต่ก็จะเป็นห้องสไตล์แบบสิงคโปร์มากๆ ก็คือเล็กแบบเล็กแบบเดินหัวชนกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฟิร์นแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้เน้นอยู่ที่พักอยู่แล้ว เราเน้นแบบออกไปเที่ยวแล้วก็กลับมานอนก็เลยโอเคงั้นก็วีลาเวนเดอร์ถ้าเกิดว่าจองโรงแรมแล้วปริ้นไปด้วยนะคะ ตอนเข้าตมเราจะพยายามมีเอกสารให้มันครบที่สุดเพื่อที่จะแบบว่าพอเข้าไปหาเจ้าหน้าที่แบบเชิญค่ะ อยากดูอะไรดูเลยค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือเอกสารการยืนยันการฉีดวัคซีนนะคะ อันนี้สามารถขอจากหมอพร้อมได้เลย คือแบบกดจึ้งเข้าไปแล้วมันก็แบบก็ได้เลยอะในวันที่เฟิร์นไปก็คือ สอง เข็มนะคะ สอง เข็มก็สามารถจะเข้าได้แล้ว แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนอัปเดตข้อมูลด้วยเผื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเอกสาร เอส จี Arrival Card นะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆ ถ้าไม่มีก็ไม่สามารถเข้าสิงคโปร์ได้นะคะ แล้วก็ให้กรอกก่อนเดินทางเนี่ยสามวัน คือสมมติว่าถ้าเราเดินทางวันที่ ยี่สิบ เนี่ย อ่ะ ยี่สิบ ใช่ไหม เราก็จะกรอกได้คือ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด นี่นับ สาม วันแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถกรอกในเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็วิธีการกรอกจริงๆก็ไม่ยาก เพราะว่ามีภาษาไทยด้วย เราก็สามารถที่จะแบบกรอกตามที่เอ่อเป็นข้อมูลที่เขาถามได้เลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ประกันการเดินทางอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่บังคับ แต่เป็นสิ่งที่เฟิร์นบอกทุกคนว่ามีไว้เถอะค่ะ ควรทำนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของทุกคนเอง เพราะว่าจริงๆแล้วมันถูกมากๆ เพราะถ้าเกิดว่าแบบไปมีอะไรเกิดอะไรที่นู่นน่ะ รับรองว่าจ่ายมากกว่าที่เราจ่ายค่าประกันแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่บังคับแต่ว่าทำประกันไว้เถอะค่ะ มาพูดถึงเรื่องเข้าตมกันนะคะ เออคือจริงๆเนี่ยตมสิงคโปร์มันเป็นอะไรที่เข้าง่ายมากๆเลยนะที่ผ่านมาก่อนช่วงโควิดนะ แต่ว่าก่อนที่เฟิร์นจะเดินทางอ่ะเฟิร์นก็ได้ยินหลายๆคนบอกว่าแบบโอ้โหตอนเนี้ยตมเข้ายากแถมยังมีคนส่งเข้าห้องดำด้วย คือแบบ <gasps> ช็อกนิดนึงว่าเฮ้ยสิงคโปร์มันมีเข้าห้องดำกันด้วยเหรอ ตัวเฟิร์นอ่ะเฟิร์นแบบไม่กังวลอะไรเลย เพราะว่าเฟิร์นมาสิงคโปร์หลายรอบแล้วเหมือนกัน แล้วก็สามารถตอบเรื่องราวของสิงคโปร์ได้หมดเลย แต่ว่าทีเนี้ยรอบนี้นะคะเฟิร์นพาน้องไปด้วยสองคน ซึ่งน้องเนี่ยพาสปอร์ตค่อนข้างแบบขาวสะอาดมากๆเลย แล้วก็ไม่เคยเข้าสิงคโปร์มาก่อน แต่ว่าคือเฟิร์นผ่านกันง่ายมากๆเลยอะสำหรับเฟิร์นคือไม่มีถามอะไรเลย ส่วนของน้องๆก็ไม่มีถามอะไรเลยเหมือนกัน คือทุกคนเข้าง่ายแบบไม่ได้ขอดู plan เที่ยว ไม่ได้ถามว่าจะไปไหนทำอะไรยังไงบ้าง ก็แบบเข้าง่ายมากๆ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันมีคนติดตมจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาเฟิร์นก็ยังแนะนำว่าโอเค เราเตรียมเอกสารไว้ให้ครบก่อน แล้วก็เตรียมว่าแบบเขาถามอะไรเราตอบได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรกังวลค่ะ เข้าได้ง่ายๆสบายๆ ข้อต่อไปนะคะ เรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ จะบอกว่าเรื่องนี้อยากเล่าไปแล้วก็ร้องไห้ไปได้ไหมอะเจ็บอะเจ็บใจมากเลยอะคืออย่างนี้เฟิร์นแนะนำให้ทุกคนจองซิมการ์ดจากไทยไปเลยนะคะ มันมีหลายแอปมากๆอย่างเช่นอะคลุก เค เค Day อะไรอย่างเงี้ย บางแอปก็จะเป็นแบบอะซิมอย่างเดียว บางอันเป็นซิมบวก EZ-link แล้วก็แถมใน EZ-link ก็จะแบบมีเงินอยู่ในบัตร EZ-link ให้อยู่แล้วด้วย แล้วแบบมันอยู่ประมาณแค่ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คือมันถูกมากเว้ย เราตอนนั้นแบบยุ่งมากๆเลยก่อนเดินทางนะคะ มันก็มีแบบเออคนบอกว่า เอ้ยไม่เป็นไรไปซื้อที่สนามบินก็ได้ เอ้เราก็โอเคงั้นฉันน่ะกำลังยุ่งอยู่ ฉันก็เลยไม่ได้จองจากไทยละกัน แล้วพอไปถึงสนามบินปุ๊บ พบว่าที่สนามบินนะคะ มีมีขายจริงๆ เป็นแบบซิมพร้อม EZ-link ขายเลย แต่ขายอยู่ที่ประมาณคนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
หนึ่งพัน สามร้อยบาท
คุณแม่มันแพงกว่ากันแบบพันหนึ่งต่อคนนะคือแบบ เฟิร์นช็อกมากมันแพงกว่ากันเป็นพันเลยเหรอแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแบบซื้อราคาแบบเดิมจากที่เราเห็นในกรุงเทพได้แล้วแล้วพอไปถึงมันทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันก็ต้องซื้ออ่ะเพราะฉะนั้นนะคะแนะนำทุกคนเลยเข้าแอปหาไปเลยนะคะว่ามันมีแบบซิมอะไรราคาเท่าไหร่บ้างส่วนใหญ่ก็จะประมาณแบบ ไม่เกินสามร้อยนิดๆอะถ้าเกินกว่านี้อาจจะไม่ต้องซื้อพยายามหาที่ไม่เกินสามร้อยมีเยอะแยะมากๆแล้วก็ซื้อไปเถอะค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเองเนาะว่าไปรับซิมที่ไหนเพราะว่าคือเหมือนเท่าที่เฟิร์นเคยเห็นมาเนี่ยมันมันจะไม่ได้มีเป็นเคาน์เตอร์ที่เป็นของซิมนั้นๆน่ะแต่มันจะเป็นแบบเหมือนเขาจะไปฝากเคาน์เตอร์อื่นนะเพราะฉะนั้นแบบถ้าเราไปแบบไม่ได้จองเราก็จะซื้อไม่ได้มันจะมีแต่แบบว่าที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วสำหรับคนที่จองไว้แล้วเราแบบต้องแค่ไปรับอะไรเงี้ยเครียดพูดถึงเรื่องนี้แล้วเครียดซื้อไปก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะทุกคน คือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนสิงคโปร์แทบจะแบบ cash ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะไม่ค่อยรับการ์ดหรือมีก็แบบน้อยมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังที่เฟิร์นไปคือเฟิร์นรู้สึกว่าเขารับการ์ดเยอะขึ้นแบบมากๆแล้วนะคะแต่ถามว่ายังต้องมี cash อยู่ไหมก็ยังต้องมีในสำหรับแบบบางร้านเวลาที่เราไปกินอะไรที่มัน local มากๆหรือเราซื้อของในแบบร้านของชำที่มันแบบ local มากๆอะไรเงี้ยก็ยังใช้ cash อยู่เพราะฉะนั้นแนะนำว่าแลกเงินไปค่ะแต่ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าตอนนี้หลายร้านใหญ่ๆเนี่ยก็รับ card แล้วเนาะตอนที่เราขึ้นรถอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถ tap ด้วย card ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นตามนั้นเลยค่ะ มาเรื่องการเดินทางกันบ้างนะคะการเดินทางในสิงคโปร์เนี่ยจะบอกว่าแบบมันง่ายมากๆมันมันมันเหมือนไทยอ่ะเออแต่ว่ามันเป็นไทยแลนด์ที่ง่ายกว่าเพราะว่าสามารถดูอะไรจาก map ได้แล้วก็เรื่องเวลาคือตรงมากอ่ะพูดก่อนว่ามันจะมี เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที เนี่ยก็จะเหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราแต่ เอ็ม อาร์ ที บ้านเรามันจะแบบใต้ดินเท่านั้นใช่ปะแต่นี้เหมือนแบบเขาเรียกรวมๆอ่ะแบบเดินขึ้นหรือลงเขาก็เรียกว่า เอ็ม อาร์ ที หมดเลยนะคะวิธีดูสถานีก็ง่ายมากแบบดูสถานีปลายทางต้องเดินซ้ายเดินขวาขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ยคือง่ายเลยแล้วก็ยิ่งบัสอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบสะดวกแล้วก็ง่ายมากจริงๆส่วนตัวเฟิร์นเป็นคนที่ชอบนั่งบัสนะเพราะเฟิร์นชอบดูเมืองใช่ไหมแล้วก็บัสของเขาอ่ะมันแบบมันตรงเวลาอย่างเวลาเราเข้า Google Map เราก็แบบเลือกต้นทางกับปลายทางนะคะแล้วก็สามารถเดินไปที่ป้ายรถเมล์แล้วก็รอแบบรถเมล์สายที่จะไปที่ที่เราไปอ่ะเออแล้วก็โดดขึ้นได้เลย
โดดขึ้นได้เลย
แล้วก็ tap EZ-link นะคะได้เลยหรือว่าใครจะใช้บัตรเครดิต tap ก็ได้สะดวกง่ายตรงเวลาคำนวณเวลาง่ายมากๆตบมือให้ค่ะสิงคโปร์มันมีวันที่เราแบบใช้ Grab อยู่เหมือนกันอะแล้วแบบฉันก็คือช็อกไปเลยค่ะแบบหงายหลังตึงไปเลยนะกับราคา Grab เพราะว่าตอนนั้นอะจะกลับที่พักแล้วที่พักเนี่ยมันห่างจากร้านอาหารแค่ประมาณหนึ่งกิโลนิดๆก็คือแบบบล็อก บล็อกหนึ่งอะเออเสียค่า Grab ไปสองร้อยบาทแบบงงอะไรนะหนึ่งกิโลสองร้อยหรอแบบช็อก หัวระเบิดตูม อัปเดตสิงคโปร์ช่วงหลังโควิดหน่อยละกันนะคะ มันก็ยังมีความ tourist นะในแบบบาง spot แต่ว่าบาง spot ที่มันเคย tourist อะอยู่ๆคนก็หายไปอย่างเช่นฮาจิเลนนะเนี่ยเฟิร์นว่าคนน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆ Henderson Wave คนน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆ แต่ว่าอะไรที่มันแบบเป็น photogenic photo spot จริงๆ อย่างเช่น Fort Canning Park อันนี้คือ <gasps> โอ้หนีได้หนีไปหนีไปหนีไปเลยไม่ต้องมาคนมันเยอะมากเลย มีบางคนบอกว่าคนไทยเยอะมาก แต่ว่าวันที่เฟิร์นไปอาจจะแบบไม่ใช่วันหยุดอะไรเลยเนาะมันก็เลยแบบไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าคนจีนเนี่ยไม่มีเลย เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่ยังออกนอกประเทศไม่ได้ แต่ที่เยอะมากๆนะคะ ก็คือแขกค่ะ แขกเยอะมาก ไปทุกที่เราจะเจอแขกกันหมดเลยนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นคนประเภทที่แบบไม่สนใจเรื่องคิวใด ๆ ทั้งสิ้น เราต่อคิวอยู่เขาก็จะแทรกเข้าไปถ่ายเลย ซึ่งมันจะทำให้เราค่อนข้างหงุดหงิดนิดนึงนะคะ แต่เขาก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้นะ อย่างเช่นแบบบอกว่าแบบเออ sorry นะแบบฉันอะต่อคิวอยู่แบบเดี๋ยวฉันขอเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเธอเข้าหลังฉันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็พอจะคุยได้ แต่ถ้าคาดหวังว่าเขาจะต่อคิวเนี่ย ยากหน่อย เฮ้ยขอเล่าเรื่องหนึ่งหน่อยเหอะเฟิร์นยังโมโหอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยเฟิร์นขอพูดหน่อยแล้วกันนะ คืออย่างนี้คือตอนนั้นอ่ะเฟิร์นต่อคิวเข้าลิฟท์ที่โรงแรมอยู่ใช่ไหมคนเยอะมากทุกคน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คนกลับโรงแรมกันประมาณแบบช่วงแบบสองทุ่มอะไรเงี้ย หน้าลิฟต์ตอนนั้นคนเยอะมาก ดิฉันเดินเข้าไปปุ๊บ โอ้โห เต็มหน้าลิฟต์เลย มีลิฟต์ประมาณแบบสี่หรือหกตัวนี่แหละ ก็คือแบบแน่นแน่นแน่นเนืองแน่นเนือง ฉันก็เลยไม่อยากเดินเข้าไปตรงนั้น ก็ต่อคิวอยู่เหมือนเวลาเข้าห้องน้ำที่แบบว่าเราจะไม่ไปรอจ่อหน้าประตูห้องน้ำใช่ป่ะ แต่เราจะรออยู่ตรงเนี้ยแล้วก็โอเค พอคนเข้าไปเดี๋ยวฉันค่อยเข้าไปต่อ แต่ทีนี้มันมีความพีคเกิดขึ้นค่ะ ก็คือหลังจากที่ดิฉันรอคิวหน้าลิฟต์แล้วก็มีคนต่อคิวดิฉันเป็นเส้นเป็นงูเลยนะ อยู่ๆก็คือมีผู้ชายแขกประมาณ สี่ห้า คนเดินแทรกบรึบเข้าไปรอลิฟต์ ทางดิฉันก็คืออ้าวฉันรออยู่ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่แบบเฟิร์นแบบมีเรื่องตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับในหัวเยอะแยะไปหมด ก็เลยระเบิดออกมาว่าฮัลโหลฉันอะเข้าคิวอยู่นะ I am in the queue เฮ้ย ปกติเป็นคนไม่กล้าพูดเว้ย ผู้ชายกลุ่มนั้นก็หันมามองฉัน แล้วก็แบบหันกลับไป ฉันก็แบบ เอ้า เฮ้ย ไม่สนใจเหรอ ฉันบอกว่าฉันต่อคิวอยู่ไง ก็เลยพูดอีกรอบ Hello I am in the queue ทีนี้เว้ย ความพีคมันไม่ได้อยู่ที่กลุ่มแขกผู้ชายสี่ห้าคนนั้นเลย มันอยู่ที่ผู้หญิงหลังฉันที่ต่อคิวอยู่หลังฉันอยู่ๆก็ตะโกนขึ้นมาบอกว่า มันไม่มีคิวหรอกไปเถอะไปเถอะ แล้วฉันก็คือแบบยืนเหวอเว้ยว่าไม่มีคิวได้ยังไงวะ หันกลับไปนะ คิวยาวเป็นงูเลย ไหนคือไม่มีคิวคะคิวยาวมากค่ะ แล้วประเด็นคือคนที่พูดเนี่ย มันก็ต่อคิวหลังฉันอยู่ไง แบบอะไรคือไม่มีคิววะ แต่ประเด็นคือเฟิร์นก็โกรธที่ ที่เรารู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกนึกออกป่ะเหมือนแบบว่าเราอ่ะจริงๆแล้วปกติเฟิร์นเป็นคนที่แบบไม่กล้าพูดนะคะแล้วก็เออพอตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองฉันจะพูดมันออกมาพอพูดเสร็จปุ๊บอะพอมันโดนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบผู้หญิงคนนั้นพูดแบบชิลมากเหมือนหัวเราะใส่เฟิร์นด้วยเฟิร์นรู้สึกแบบทำไมกูกลายเป็นตัวตลกวะเฟิร์นโกรธแล้วเฟิร์นก็แบบยืนมือสั่นตัวสั่นแล้วก็น้ำตาคลอเฟิร์นแบบเถียงไม่ได้คือปกติเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสู้อะบังเอิญมากเราเข้าลิฟต์ตัวเดียวกันกับไอ้ผู้หญิงคนนั้นค่ะ คือฉันอะกดลิฟต์ไม่ได้ โมโหมาก คือแบบรู้สึกว่า tap บัตรไปแล้ว กดลิฟต์ไปแล้ว แล้วก็รอถึงชั้นแปดไอ้ทำไมมันเลยวะ มันเลยชั้นไปอะเสร็จมันก็เปิดลิฟต์ปื๊บลิฟต์เปิดมา ผู้หญิงคนนั้นเดินออก หัวเราแบบตอนแรกคิดคำด่าไว้เยอะมากคำหยาบทั้งนั้นเลย แต่ปกติเป็นคนไม่ด่าคน ก็เลยทำได้แค่ผู้หญิงคนนั้นเดินออกไป ลิฟต์ใกล้ปิด ก็ตะโกนไปแบบเบาๆว่า you are so rude แล้วลิฟต์ก็ปิด แล้วฉันรู้สึกว่าแบบ ฉันคือคนขี้แพ้อะด่าลับหลังอะแต่แบบตอนนั้นมันทำอะไรไม่ถูกจริงๆอะทุกคนเข้าใจปะแล้วคำด่าที่หยาบที่สุดที่ฉันคิดได้ตอนนั้นคือ you are so rude แบบ ก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าใน Twitter ไว้ทุกคนแล้วพบว่าคนใน Twitter หลายคนมาตอบว่าไม่แปลกใจเลยที่เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สิงคโปร์เพราะว่าแบบ เขาก็บอกว่าจริงๆคนสิงคโปร์อะถ้าไปอยู่ที่นู่นหรือไปเที่ยวที่นู่นบ่อยๆก็จะรู้ว่าคนสิงคโปร์อาจจะแบบไม่ได้เคร่งเรื่องมารยาทเท่าไหร่ไม่ได้เคร่งเรื่องคิวเท่าไหร่คือเขาจะมีระเบียบในเรื่องของแบบไม่ทิ้งขยะเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมีกฎหมายบังคับทำให้คนน่ะไม่อยากแหกกฎเพราะว่ามันแพงมากๆสำหรับการต้องจ่ายค่าปรับถ้าอยู่แบบฟิวโยนขยะในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าในเรื่องของการแซงคิวอ่ะพอมันแบบไม่ได้เป็นกฎหมายอ่ะมันก็เป็นเรื่องของคนและทีเนี้ยว่าคนจะทำหรือเปล่าซึ่งถ้าเขาไม่ทำแล้วมันไม่มีกฎหมายรองรับเขาก็ เขาก็ทำอย่างที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยเอาเป็นว่ามาเล่าให้ฟังเฉยๆละกันก็ จะพยายามไม่ตัดสินใครแต่จริงๆก็ยังโมโหอยู่แต่ก็ <laughs> นั่นแหละค่ะ โอเค หัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือคอนเทนต์ของทริปนี้จะได้ดูอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วเรามาสั้นๆเนาะแค่แบบ ห้า วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะมีเพียงแค่ สอง คลิปให้ดูนะคะ ถ้าไม่รวมคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยถือเป็น อี พี ศูนย์ ซึ่งก็จะเป็นการเตรียมตัวแล้วก็อัปเดตเบาๆนะคะ แต่ว่า อี พี แรกที่จะได้ดูจริงๆเนี่ยก็จะเป็นรวม spot ถ่ายรูปของสิงคโปร์ ก็จะมีทั้ง spot ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ spot ใหม่ๆด้วย เพราะว่าเรามีคุณซิปปี้นะคะ เป็นเพื่อนอินฟลูเอนเซอร์เชอร์อินฟลูเอนเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์นะคะ ชาวสิงคโปร์ที่เป็นคนแบบพาไปนะคะ ก็รูปสวยแน่นอน แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะรอคอยมากๆนะคะ ก็คือคลิปรวบรวมของกินในสิงคโปร์นะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยมันแบบ ดีมากเพราะว่าเราจะรวบรวมอะไรที่มันเป็นค่อนข้างอาหารแบบ local local หน่อยเฟิร์นมั่นใจว่าหลายร้านเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็น อี พี ที่แบบฉันละภูมิใจในการนำเสนอมากๆเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะอาจจะงงหน่อยเพราะตอนนี้ลงแต่ละทริปแบบสลับกันมั่วไปหมดเลย ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันเย้เฮ้